ม้านั่งสวยๆนะครับ ม้านั่งหน้าบ้านสวยๆ เหล็กผสมไม้สไตล์ช่างกรุงนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ แต่นี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ต้องทำสีไม้อีกรอบ แล้วก็เหล็กก็ต้องทาเป็นสีดำนะครับ อันนี้พามาดูก่อนนะครับ เผื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พามาดูข้างหลังนะครับ อันนี้ผมทำสีให้มันเข้ากับบานประตูนะครับ บานประตูก็เป็นเหล็กผสมไม้สีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ มันยังไม่เด่นเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าเราต้องทำสีเหล็กให้เป็นสีดำนะครับ เอาลงให้ดูไปก่อนนะครับ คลิปเต็มมีนะครับ เดี๋ยวกำลังจะตามมานะครับ